บุคคลผู้อยู่ใกล้วัดผู้อยู่ในพุทธศาสนานี่วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ มาจากวัดป่าคำสมบัตินี่อยากจะมาปลุกเร้ามาเชิญชวนให้เราทั้งหลายรักในพระพุทธศาสนา อย่างสุดซึ้งอย่างเต็มหัวใจเคารพพระบูชาต่อครูบาอาจารย์มีความนอบน้อมต่อท่านยำเกรงต่อท่าน ถวายทานด้วยความเคารพทุกสิ่งทุกอย่างย้อนไปถ้าเหมือนครั้งพุทธกาลนี่เราจะเจริญรุ่งเรืองไปอีกมากไปอีกไกลถึง ห้าพัน ปีเลยแหละ ท่านรักษามาดีแล้วครูบาอาจารย์เพียรประพฤติและปฏิบัติจนมาถึงยุคของเรา ก็รักษาสืบสานต่อไปอย่าให้ผิดเพี้ยน การเข้าวัดในแต่ละวัดไม่ยากเลยถ้าอยากให้วัดเจริญ ประการสำคัญก็คือศรัทธาของญาติโยมสถานที่แห่งนี้หรือทุกๆที่ที่เกิดด้วยความเจริญก็เนื่องด้วยศรัทธาของพุทธบริษัทผู้มีหัวใจอันงดงามได้เสียสละทรัพย์แม้เพียงเล็กน้อยก็แล้วแต่รวมกันรวมกันมากเข้ามากเข้าบุญแต่ละปีอาผ้าป่ากฐินสังฆทานทุกสิ่งทุกอย่างหรือมีโอกาสนอกรอบเราก็มาดูแลครูบาอาจารย์ส่วนตัวของเราทำนั่นทำนี่เป็นบุญกุศลทั้งหมด ดังนั้นพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองก็ขอฝากไว้ที่แรงศรัทธาของญาติโยมผู้หาทรัพย์ด้วยความบริสุทธิ์แล้วนำมาดูแลครูบาอาจารย์และด้วยแรงศรัทธาจากหัวใจ ด้วยการประพฤติและปฏิบัติ รัก วัดรักวารักพุทธศาสนาเคารพครูบาอาจารย์ดูแลวัดบ้านของตน และคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันเราเป็นลูกพ่อเดียวกัน วันนี้ก็เหมือนกันพระอาจารย์ได้ข่าวก็จะมาช่วยมาส่งมาเสริม ชวนมาหมดทั้งวัดเลย ศีลแปดวันนี้วันพระมีเท่าไหร่ชวนมาให้หมดสองคันรถเราต้องไปส่งเสริมไปให้กำลังใจ ไปเป็นเนื้อนาบุญเนื้อนาทานซึ่งกันและกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ตั้งใจไว้ว่า สองพัน บาท มาเห็นศาลาหลังใหญ่เพิ่มให้อีก หนึ่งพัน อนุโมทนา แล้ววันนี้ กันเทศก็กันเหมือนกันก็จะน้อมเข้าในพระป่าตรงนี้ อีกสเต็ปที่สองพระคุณเจ้าพระอาจารย์มณีนิมนต์วันที่เก้าอีก สามพัน บาทอนุโมทนา ส่งบุญพระป่าพระอาจารย์ล่วงหน้า ดังนั้น เรามีไม่มากแต่เรามีใจที่จะให้มากๆเหมือนแม่น้ำน้อยก็ไหลบ่อยๆก็เยอะเองใช่ไหมคุณแม่ เราเป็นลูกพ่อเดียวกันต้องรักกันต้องคอยส่งเสริมกันมาด้วยหัวใจวันนี้มาให้ อาจารย์ไม่ใช่นักเทศบอกไว้ก่อนแต่ เป็นผู้เพียรและผู้มีจิตรักในพุทธศาสนาจึงอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายพุทธบริษัทรักในพุทธศาสนามากๆพระอาจารย์ ไม่ใช่นักเทศที่มีความเก่งและก็เชี่ยวชาญยังเป็นผู้ด้อยในพระธรรมแต่หัวใจพระอาจารย์พร้อมที่จะกระทำส่วนตนและพาญาติโยมทั้งหลายประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องและก็ดีงามตามทางสายกลางที่เรียบง่าย ดังชื่อบ้านของเราบ้านกลางใช่ไหม กลางๆนี่แหละไม่ดีไม่เด่นแต่ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมดังนั้น ตั้งแต่สังฆทาน ที่มาเทศที่นี่มาสนทนาที่นี่ วันนั้นพูดถึงอานิสงส์ของการสร้างโรงทานก็เพิ่งได้มาอีก ครั้งที่สอง การมาครั้งนี้ได้เห็นความเจริญของสถานที่แห่งนี้บ่งบอกได้ว่าจิตใจ ของพี่น้องคุ้มวัดที่นี่รักสถานที่แห่งนี้มีการเสียสละคอยดูแล และที่สุดพระคุณเจ้าผู้อยู่ผู้เพียร ก็เก่งนะ เฉพาะทำความสะอาดนี่ชั่วโมงกว่า ยังไม่ต้องเชื่อบ้านเราหลังหลังไม่ได้ครึ่งศาลาเนี่ยลองดูสิทั้งวันใช่ไหม แต่พระคุณเจ้ารูปเดียวหรือกี่รูปก็แล้วแต่ท่านต้องเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็เช้าเย็นด้วย ภาคเช้าตื่นแต่เช้าทำสมาธิภาวนาสวดมนต์ทำสะอาดบิณฑบาตกลับมา ทำความเพียรบ่ายสามก็มาเริ่มแล้วนี่ ทำไมทราบอาจารย์รู้ดีเพราะเคยอยู่รูปเดียว ทั้งวัดนั่นแหละดูแลทั้งหมด ด้วยจิตที่รักในพุทธศาสนาและต้องมีการประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาจึงจะดูด ดูดพลังบุญแห่งญาติแห่งโยมแรงศรัทธาเข้ามาได้ถ้าอยากให้วัดเจริญอันดับแรกญาติโยมพุทธบริษัทหนึ่งมีใจรักในพุทธศาสนาเคารพศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์มอบให้เต็มหัวใจเลยประการที่สองครูบาอาจารย์สำคัญที่สุดจุดปักหลักใหญ่ที่นี่ ต้องเพียรประพฤติและปฏิบัติให้ได้สวดไปเถอะมนต์คาถาภาวนาไปไม่ต้องขอแล้วจะหลั่งไหลมาเอง มหาสมัยสูตรมีโอกาสพระอาจารย์ท็อปสวดได้ รับรองที่นี่ปรารถนาเท่าไหร่สำเร็จเท่านั้น พระอาจารย์ทดสอบมาแล้วผู้มีปัญญาเขาจะไม่ชอบการขอ แต่เขาจะสังเกตและใช้เวลายาวนานด้วย และไม่ต้องขอถึงเวลาเขาให้เองเขาจัดเต็มให้เลยแต่เขาจะดูนานหน่อย แต่ถ้าเราแสดงอาการที่ขอนี่ได้เล็กได้น้อยแต่ความมั่นของมันไม่มีก็หาไปเรื่อยขอไปเรื่อยคนนั้นก็หลุดหลุดหลุดไปเรื่อยครั้งพุทธกาลพระคุณเจ้าในแต่ละวัดแต่ละที่จะเพียรประพฤติและปฏิบัติและแผ่เมตตาไปยังสิบทิศ บริวารของท่านอยู่ที่ไหนให้มาพบมาเจอกันด้วยแรงบุญแห่งการประพฤติปฏิบัติพบเจอกันแล้วจงมาอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยกันส่งเสริมสถานที่แห่งนี้ให้เกิดด้วยความเจริญ ตามพอสมควรในทางสายกลางที่จะมีได้ท่านจะมีอธิษฐานแบบนี้แล้วจะดูดมาจากทิศทั้งสี่ อันนี้คือบริวารบารมีเหมือนดังที่เกิดในวันนี้ นี่คือบริวารของท่านพระอาจารย์ท็อป รักษาแล้วก็จะศรัทธาซึ่งกันปลื้มไปเรื่อยปลื้มไปเรื่อยผู้ถวายจะเกิดอานิสงส์จะหนุนขึ้นหนุนขึ้นทำอะไรก็จะขึ้นจะเกินเจริญขึ้นเจริญขึ้นด้วยการแผ่เมตตาของพระคุณเจ้าหนุนไปหนุนไป ดังนั้นไม่ยากเลย ไม่ต้องน้อยใจว่าโยมมาไม่เยอะพระมายังไงปฏิบัติให้เยอะๆให้ธรรมะเยอะๆบารมีบุญเยอะๆแล้วเขาจะมาเองถึงมาน้อย แต่แรงศรัทธาจะได้จากเขาเนี่ยเยอะมากเต็มหัวใจเลย อย่าลืมว่าผู้มีปัญญาเขาจะสังเกต ใจเย็นมากแต่ถึงเวลาไม่ต้องขอเขาจะจัดสรรให้เองด้วยแรงศรัทธาเต็มหัวใจเต็มร้อยสบายมาก ดังนั้นพระคุณเจ้าทำหน้าที่ของพระคุณเจ้าเพียรประพฤติปฏิบัติและภาวนาเจ้าทั้งหลายผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ทำหน้าที่ของเจ้า คอยส่งเสริมด้วยปัจจัยสี่คอยดูแลเหมือนที่แห่งนี้ เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม ทั้งวัตถุสิ่งของที่เป็นศาสนาวัตถุ กว่าจะหามาได้ทุกวันนี้ของแพงมากแต่ก็เกิดขึ้นได้ด้วยแรงศรัทธาอันนี้คือความเจริญในภายนอกเกิดขึ้นแล้วเมื่อภายนอกเกิดขึ้นเจริญขึ้นดังพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างได้ แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์มากเยอะที่สุดเลยเจดีย์เดียวนี่ก็แทบไม่รอดแล้วเราใช่ไหมกว่าจะเสร็จหลายสิบปีอันนั้นคือเจริญภายนอกวัตถุ แต่ก็มีความเจริญภายในดังที่พระอาจารย์ได้กล่าวในเบื้องต้นมีพระคุณเจ้าสวดมนต์ภาวนาโยมปฏิบัติธรรม ความเจริญภายในต้องควบคู่กันไปด้วยทีนี้ ประโยชน์จะเกิดทั้งสองฝ่าย พระคุณเจ้าก็ได้ เจริญในธรรมในพระวินัยพิญโยยิ่งขึ้นโยมก็ได้วัตถุสิ่งของก็ได้อาศัยคือเจริญภายนอกและภายในธรรมะก็ได้โยมมีจิตใจงดงามละโทสะโมหะเบาบางจางคลายจากกิเลสทั้งปวงมีความสุขเมื่อเข้าวัดถึงจะมีคนน้อยแต่เราก็มีความสุขมาก เพราะเราเต็มใจให้กันบริสุทธิ์ใจเข้าหากัน และในแต่ละวัดสำคัญที่สุดนะ ขอบิณฑบาตอย่ามีแม่วัด เข้าใจไหม เข้าใจว่าคำว่าแม่วัดพ่อวัดไหม คือไม่ได้ต้องผ่านต้องผ่านก่อนต้องผ่านก่อน นี่แหละนี่แม่วัดคนนี้ใครมาใหม่มาเก่าต้องมาผ่านเซ็นเซอร์ก่อนอืมแม่โปมันนั่งอยู่นี่กลายเป็นจะไงวะเออ นะสำคัญนะ ไม่งั้นวัดนั้นจะคุณค่าจะ drop ทันทีเลย จากที่จะสว่างเต็มร้อยถ้ามีแม่วัดพ่อวัดเนี่ยถ้าแม่ดีพ่อดีก็สุดยอดนะสว่างคูณสองจากร้อยเป็นสองร้อยแต่ถ้าแม่วัดพ่อวัด คอยขัดคอยขวางนี่จากหนึ่งร้อยเหลือห้าสิบ ลดลดลงไปเรื่อยครูบาอาจารย์ก็ลำบากใจนะ ขอให้เป็นส่วนกลางนะแม่เนาะเหมือนบ้านกลางตำบลกลางอยู่ต่างหากใช่ไหม อาจารย์ยังอยู่ไม่กลางเลยเกินไปบัวเทียมโนน โนนสมบัติน้องสนมเลยตัวนี้มันกลางนี่ ดังนั้นวัดบ้านกลางนี่ ให้เป็นกลางกลางของพุทธบริษัทจากทิศทั้งสี่จะดีไหมอลองคิดดูครูบาอาจารย์ทิศไหนสายไหนมาได้หมดใช่ไหมยินดีต้อนรับญาติโยมมาจากทิศทั้งสี่ภาคใต้ภาคเหนือเป็นกลางกลางวางใจเป็นกลางรักก็รักกลางกลางใช่ไหมอะไรมาแล้วไม่ชอบใจก็วางใจเป็นกลางดีไหมความสุขก็จะเกิดที่นี่ก็จะมากขึ้นมากขึ้นเพราะมันเป็นที่ว่าง ใครๆก็ชอบที่ว่างถ้าตรงนี้มีมีคนนั่งก่อนมีพระคุณเจ้านั่งก่อนพระอาจารย์ก็ขึ้นมานั่งไม่ได้แต่ถ้าว่างล่ะเต็มใจที่จะไปนั่งด้วยความงดงาม นอนก็เต็มหลังนั่งก็เต็มก้นใช่ไหมนอนเต็มหลังนั่งเต็มก้นถ้ามันเป็นที่ว่างแต่ถ้าที่นั้นมีเจ้าของถึงมันจะว่างแต่ใจเขาหวงอยู่อืมอย่าดิมองคอยที่นั่นมองคอยที่นั่น ความรู้สึกเราก็อาจใช่ไหมผู้เป็นแขกผู้ไปในบ้านนั้นดังนั้นสำคัญที่สุดเจ้าของบ้านต้องใจใหญ่ใจกว้างต้องเป็นกลางกลางกับทุกคนอคติสี่อย่าให้มี ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะกลัว ไม่ลำเอียงเพราะอย่างอื่นสี่อย่าง ให้มันเบาบางจางคลายไปให้มันเป็นกลางสบายนั่งที่ไหนก็มีความสุขฝากไปให้คิดเด้อพ่อวัดแม่วัดก็ให้เป็นพ่อดีแม่ดีก็จะซุปเปอร์ทวีคูณสองครูบาอาจารย์ก็สบายใจแม้ไม่อยู่วัดมีญาติธรรมมาพ่อวัดแม่วัดก็คอยดูแลคอยต้อนรับก็มีความสุขโอ้นี่หรือธรรมะ จ้างสอนลูกศิษย์ดีจริงๆนะพระอาจารย์ขนาดท่านไม่อยู่เรายังมีความสะดวกและสุขขนาดนี้ถ้าท่านอยู่จะมีความสุขขนาดไหนตรงกันข้าม ทำไมอาจารย์ไม่อยู่มาหน้ามาใหม่มาจากไหนนี่เอาแล้ว ครั้งหน้าเขาจะมาอีกไหมไม่มาใช่ไหมเราต้องมีความเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุขเหมือนสมกับที่เราสร้างวัดได้มีความเจริญภายนอกศาลาหลังใหญ่กว้างยาวไปถึงโน่นจิตใจเราให้ยิ่งใหญ่และก็กว้างใหญ่กว่าศาลาร้อยเท่าพันเท่า พุทธบริษัททั้งหลายและฝากให้ดูแลครูบาอาจารย์ การปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ก็มีความสำคัญ ดังนั้น ท่านไม่ได้มีเฉพาะศาสนวัตถุภายนอกรายละเอียดของครูบาอาจารย์ใครเป็นอุปถากต้องคอยดูแลเจ็บป่วยไม่สบาย และรายจ่ายภาระเนี่ยมันมีมากกว่าที่วัดอีกเยอะต้องตามไปดูในตรงนั้นอย่าปล่อยให้ท่านลำบากนะ ต้องคอยดูแลคอยส่งเสริมเจ็บป่วยพาไปหาหมอทุกสิ่งทุกอย่างมันมีรายละเอียดอีกเยอะมีงานมีการก็มาปรึกษาเป็นภายในถึงจะไปกันได้อาจารย์จะเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีโยมคอยช่วยก็ไปไม่ได้โยมจะเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีพระคุณเจ้าที่นี่ก็เกิดขึ้นด้วยความเจริญไม่ได้ดังนั้นรักพุทธศาสนามากๆเคารพศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์หากมีการเดินทางก็ติดตามท่านคอยดูแลท่าน ไปจอดรถไปในที่ต่างๆก็อย่าทิ้งท่านให้เดินไปคนเดียวผู้ชายดูแลครูบาอาจารย์นะเข้าห้องน้ำก็ตามไป ในห้องน้ำมันมีไฟมันมีสัตว์แล้วก็เทน้ำให้ก่อนไม่งั้นท่านก็จะลำบากในวินัยของท่านคอยดูแลบางทีเขาปิดทำสะอาดอาจจะมีแต่ผู้หญิงร้องก้าขึ้นมาทำไงล่ะ ลงรถมีโอกาสเปิดประตูให้ท่าน ทำปฏิบัติอุปทานเพื่อตัวเรา หนึ่งพุทธศาสนางดงามแต่ก่อนพระอาจารย์ก็ไม่ทราบพอไปอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านให้ปฏิบัติในวินัยที่ละเอียดแม้สิ่งเล็กน้อยทำกับครูบาอาจารย์ทำไมต้องทำขนาดนั้นพอมาเข้าใจแล้วอ๋อ เราไม่ได้ทำกับพ่อกับแม่ที่บ้านพอมาบวชยังโชคดีที่ได้ทำกับครูบาอาจารย์ แล้วก็เกิดอานิสงส์ทุกวันนี้ก็เพราะทำไว้กับครูบาอาจารย์นิดหน่อยนี่เองดังนั้นอุปถากท่านก็เหมือนอุปถากตัวเอง ใครดูแลครูบาอาจารย์ก็จะมีคนมาดูแลเราสิบเท่าร้อยเท่า เจ็บป่วยมาก็จะไม่มีใครทิ้งขว้างก็จะคอยเอาใจใส่ดูแลเพราะเราไม่ได้ปล่อยละเลยครูบาอาจารย์ดูแลครูบาอาจารย์นี่ อานุภาพแห่งศีลความเมตตาของท่าน เปิดประตูให้ท่านพาท่านไปห้องน้ำจะซื้อของเข้าไปเลยในเซเว่นในร้านขายท่านจะชี้บอกแล้วก็หยิบให้ไปจ่ายท่านรอที่รถไม่จำเป็นอะไรก็เป็นธุระให้ท่าน จะมีความงามนะอันนี้เป็นสิ่งเล็กน้อยที่อยากจะฝากอยากจะบอกดังนั้น บ้านกลางสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เป็นกลางโดยชื่อและโดยการปฏิบัติก็ให้เป็นของกลางเชื่อว่าความเจริญจะไม่อยู่แค่นี้ จะไปอีกไกลอีกเยอะ อาจจะอยู่ในป่าลึกแต่ที่นี่มันสว่างด้วยแสงศีลแสงธรรมด้วยเสียงสวดมนต์เห็นไหมใครจะคิดล่ะนี่สามเณรตั้งยี่สิบสามสิบครูบาอาจารย์ก็ตั้งหลายรูปพรุ่งนี้เยอะกว่านี้อีกอาจทรงนี้เต็มละมั่งพระอาจารย์ท็อปนอกครูบาอาจารย์ที่นี่นั่นแหละเราจะเพิ่งคิดไปไกลให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเอาใจใส่วัดตัวเองหน้าที่ที่ครัวมีอะไรญาติโยมต้องคอยจัดคอย ทำสะอาดเก็บระเบียบไม่ใช่ให้พระอาจารย์ไปจัดให้นะ อย่าให้บกพร่องหนึ่งอาทิตย์หนึ่งศีลพระอาจารย์ท่านจะเดินไปตรวจ หรือหนึ่งเดือนท่านจะไปตรวจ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 สิ่งใดบกพร่องท่านก็จะบอก นะหน้าที่ของเราทางนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็จะดูแลกันเองอาสงสิ่งใดไม่รู้ท่านก็จะคอยปรับคอยจัด ด้วยภายนอกพอมันสะอาดภายนอกแล้วภายในเราก็จะสะอาดสบายอยู่ที่ไหนก็มีความสุขทุกตารางนิ้วทุกย่างก้าวในวัดเรามีความสุขทั้งหมดเพราะเราสุขแล้วปฏิบัติดีแล้วทำสะอาดดีแล้วในภายนอกก็มาทำสะอาดภายในเชื่อมโยงกันไปเหมือนที่นี่เจริญภายนอกศาลาหลังใหญ่ก็ให้เจริญภายในธรรมะให้ยิ่งใหญ่กว่าศาลาเมตตาพอยินดี น้ำใจให้ยิ่งกว่าน้ำประปาบนแท้ง หลั่งไหลอย่ามีที่สิ้นสุดทุกการทุกเวลาเราจะมีน้ำใจหลั่งไหลออกไปจากญาติโยมทั้งสี่ที่เดินทางมาที่นี่หรือหากมีโอกาสไปที่วัดอื่นเราก็จะไปคอยเติมเต็มให้ท่านไม่ใช่ขาดเหลือและไปดึงให้ท่านมาเติมเต็มให้เรา จะมีน้อยมีมาก ถ้าเราเป็นผู้ให้ประเสริฐที่สุด หนึ่งในการปฏิบัติในขณะที่มีชีวิตหนึ่งในนั้นคือต้องเป็นผู้ให้ ถ้าเราเป็นแต่ผู้รับเวลาตายไปนี่เสียดายที่สุดขาดทุนที่สุดต้องไปใช้หนี้คืนเขาหมดเลย จะมากจะน้อยขอให้ได้เป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งเบาเมื่อเบาก็สบายเมื่อสบายก็เบิกบานก็เป็นบุญ เบาสบายเบิกบานเป็นบุญแต่ถ้าเราเป็นผู้รับยิ่งเอายิ่งจะได้จะมีจะเป็นก็จะหนักหนักในจิตในใจต้องไปตามใช้เขาอีกดังนั้น คำว่า การเข้าวัดการดูแลวัดนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก พุทธศาสนาต้องรักกันต้องเคารพซึ่งกันและกันศรัทธากันมาที่นี่เรามาน้อมเข้าหากัน เป็นครูซึ่งกันและกันมาต่อยอดปัญญาให้กัน สรรเสริญกันในคุณงามความดีหากสิ่งใดไม่ดีก็เป็นปกติของคนที่ยังมีกิเลสเราเป็นมนุษย์น้อยปุถุชนให้อภัยซึ่งกันและกันเห็นไหม เรามาวัดเราเข้าวัดจงเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน อย่ามากันกันเอง ส่วนมากกันกันเอง วัดเดียวกันนั่นแหละบางทีก็พี่น้องกันนั่นแหละกันกันเองก็มีแทนที่จะส่งเสริมตัวเองส่งเสริมกันเองไม่ยากหรอกพลิกนิดเดียวปัญหากับปัญญาและเชื่อว่าไม่ว่าที่นี่วัดนี้หรือทุกๆที่ในพุทธศาสนาถ้าเข้าใจคลิกได้ถูกความเจริญก็อยู่กับความวุ่นวายนั่นแหละ นิดเดียวเองทุกคนพร้อมแล้วมีศีลมีธรรมมีพระรัตนตรัยมีทานมีสวดมนต์พร้อมที่จะส่งเราถึงความเจริญอยู่ทุกเมื่อ